นะคะ วันนี้คุณแม่ขออัดเป็นสั้นๆจะห้านาทีเบาๆนะคะสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะคะสำหรับหมอนีน่าแม่นๆนะคะลูกฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอที่แม่ทำแม่จะให้หวยเอ่อรัฐบาลไทยเป็นงวด วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกของทุกเดือนนะคะแฟนคลับของมามินะคะคือหวยอันเนี้ยก็แม่มีสูตรของแม่แม่ก็มีความรู้ด้านคำนวณนะคำนวณคำนวณเลขโหราศาสตร์ต่างๆนะคะอ่าแม่ก็เอาข่าวดีมาบอกว่าแม่สั่งไพ่ให้ เอฟ ซี ชุดหนึ่งแหละไพ่เอ่อยิปซีทาโร่ Romantic Love นะคะสั่งไปแล้วเป็นเกี่ยวกับความรักค่ะลูกนะคะเป็นไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะแม่คิดว่าจะถ่ายทอดผลงานเป็นภาษาอังกฤษนะแล้วก็กลับมาช่วยพี่น้องประชาชนคนไทยที่กำลังลำบากยากจนต่อไป ยี่สิบ ล้านคนณ บัดนี้ทั่วประเทศก็ก็ต้องกลับมาช่วยพี่น้องประชาชนเพราะว่า เอฟ ซี ยัง เอฟ ซี ยังต้องการมามีอยู่ไงนะยังยังต้องการแม่อยู่ไงโอเคปะเออนี่หืมคือมันจะมองกลับด้านนะคะลูกมันจะมองกลับด้านอ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับด้านหน่อยกลับด้านหน่อยกลับด้านกลับด้านอ่าอาจจะมองกลับอ่ะมันจะมองกลับด้านไม่ใช่หรอกนี้ <coughs> ไม่จะให้เลขอะไรไหมนะคะเลขสำหรับ เอฟ ซี เนาะสำหรับงวดนี้ก็จะมีเลขเอ่อรัฐบาลงวดนี้นะคะลูกคุณแม่ว่าวันที่สิบหกเดือนสิบสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็ได้บอก เอฟ ซี อย่างอย่างอย่างชัดเจนนะคะเอ่อเลขเด่นเนี่ยคุณแม่ดูว่าเด่นสองนะเด่นสองกับอ่าเด่นห้านะอ่าแล้วก็จริงๆแม่ก็เป็นหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งหนึ่งไปอีกตัวแต่แม่ไม่ได้เขียนหรอกนะเด่นเด่นสองแล้วก็เด่นห้าแล้วก็เด่นหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งนะคะเขียนไม่ทันละก็อย่างสองตัวแม่ให้แค่สองตัวแล้วแล้ว เอฟ ซี ไปจับหลักกันเองนะคะถ้าถ้าเด่นเด่นจริงๆอ่ะมีเอ่อมีสองมีห้ามีหนึ่งนะคะฟังให้ดีนะลูกมีสองมีห้ามีหนึ่งนะคะอันนี้คือเลขที่เด่นนะแล้วก็ ถ้าสองตัวนะ สองตัวก็มี หนึ่งหนึ่งนะคะ หนึ่งหนึ่ง ก็ สองศูนย์ แล้วก็ สองห้า แล้วก็ แปดศูนย์นะ อ่ะ ย้ำอีกทีหนึ่ง ย้ำอีกทีหนึ่ง เลขเด่นนะ นะคะ เลขสอง เลขห้า เลขหนึ่ง เป็นเลขที่เด่น นะคะ ก็ เราจะจับคู่ตรงไหนก็ได้นะคะลูก จะกลับหัวกลับท้ายสลับตำแหน่งคืออันนี้คือได้หมด เราก็แล้วแต่ บุญวาสนาของท่านน่ะนะ คือแม่เป็นผู้คำนวณให้แล้ว ถ้าท่านมีบุญวาสนาท่านก็ จะมี โชคมีลาภอีก แม่ว่าแม่มั่นใจนะ แม่มั่นใจว่างวดเนี้ยจะมีคนที่ที่ถูกหวยกับแม่นะหลายคน ค่ะ แล้วก็หนึ่งหนึ่ง นะคะ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เอ่อสองศูนย์ นะคะ สองห้า แล้วก็ แปดศูนย์นะคะ อันนี้ถ้า เอฟ ซี ถูกหวยเนี่ย แม่ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ถูกหวยนะ แล้วก็รวยๆทุกท่าน แล้วก็ท่านสามารถถูกหวยแล้ว ก็แบ่งปัจจัยทำบุญถวายแม่นะ พระมารดาอุมาเทวีนะ เป็นคนให้ได้แหละ ทำบุญถวายแม่เนี่ย ได้ได้ที่ชื่อบัญชี ชื่อบัญชี เอ่อนางสาวกุลพรพัฒน์ทรัพย์กิติเดชนะคะ เดี๋ยวแม่จะ ใส่เลขที่บัญชีไว้ในหน้า YouTube สำหรับให้ เอฟ ซี แบบว่าทำบุญถ้าถูกหวยมีโชคมีลาภก็แล้วแต่กำลัง ความศรัทธาที่ท่านมีให้แม่ จะมากจะน้อยก็อันนี้แม่ก็ อ่าไม่ว่ากันนะคะ อ่าชื่อบัญชีนางสาวกุลพรพัฒน์ทรัพย์กิติเดชเนาะบัญชีทำบุญกับแม่ เลขที่บัญชีธนาคารกรุงไทยนะคะ สาขาออมทรัพย์นะ เอ่อ เลขที่บัญชีเจ็ดหกหนึ่ง ศูนย์สองสอง แปดศูนย์หกศูนย์ค่ะย้ำอีกทีหนึ่ง ธนาคารกรุงไทยออมทรัพย์นะคะ เลขที่บัญชี เจ็ดหกหนึ่ง ศูนย์สองสอง แปดศูนย์หกศูนย์นะคะ อันนี้เป็นบัญชีของแม่เองนางสาว ไม่ใช่นางสาวนะ นางสาวกุลพรพัฒน์ทรัพย์กิติเดช ก็ ขอให้ เอฟ ซี ของมามิโชคดีถูกหวย นะคะ มีมีโชคมีลาภร่ำรวยกัน รวยกันสะดุ้งอะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแม่จะทำเป็นคลิป คือแม่จะต้องออกมาคำนวณหวยให้เราอะ ให้ให้ซื้อเนิ่นๆเลย อาจจะ อาจจะออกมาให้วันที่เก้าอะไรเงี้ยนะ ให้เรามีเวลาได้จัดเตรียมหาเลขหาอะไรกัน เพราะว่าเดี๋ยว หาเลขจะหาไม่ทัน อย่างวันที่แปดวันที่เก้าเนี่ยแม่ก็จะ จะให้หวย กับท่าน นะคะ นั่นแหละ คือเผื่อจะได้ไปหาซื้อลอตเตอรี่กัน นะ บางทีว่าถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างอะไรอย่างงี้ มันก็ แก้ขัดสำหรับ เอฟ ซี ได้ นะคะ ถ้าจะติดต่องานการแม่ แม่ก็รับงานในวงการบันเทิงนะคะ เอฟ ซี ก็ติดต่อแม่ได้ที่ โทรนะโทรศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้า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 สี่นะคะศูนย์เก้าสี่สองแปดเก้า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 สี่นะคะเบอร์เนี้ยติดต่อแม่นะ ก็โอเคคุณแม่อะไรแค่นั้นแหละนะ บายแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะคลิปหน้าแม่จะจัดจัดเต็มก็คือ ก็ให้กันทุกงวด ให้กันทุกงวด เพราะว่า เอฟ ซี ก็ เรียกร้อง เรียกร้องแม่มาในในในการให้โชคให้ลาภนะคะ ก็เดี๋ยวก็จัด จัดเต็มค่ะ จัดเต็มก็คือให้ให้กันทุกงวด นะก็มารอได้เลยวันที่แปดวันที่เก้า YouTube มาแม่ก็จะปล่อยคลิปไปก็มารอกันได้เลย นะคะ มารอเลขกันได้เลยนะ จริงๆแล้วแม่ว่าสองตัวก็ให้มันถูกเถอะถ้าให้สองตัวไปถูกก็หนูว่าทำบุญกับแม่นะคะ เออแม่ก็ได้ไปซื้อไพ่ยิปซีมาดูดวงให้เราบ้างอย่างนี้อ่ะได้แบ่งไปเป็นค่าข้าวค่าน้ำค่าไฟแม่มั่ง ในชีวิตประจำวันค่าอาหารดำรงชีพแม่มั่งได้ไปทำบุญอย่างที่แม่ชอบทำบุญมั่งอะไรเงี้ยนะสำหรับ เอฟ ซี ที่จะทำบุญกับแม่เนาะไม่ได้เรียกไม่ได้ร้องแต่จริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งที่แม่เขียนให้อ่ะแม่คิดว่าสองตัวมันก็เป็นสิ่งที่ยากยากยิ่งแหละสำหรับ สำหรับอาจารย์ที่จะให้หวยนะแต่อันนี้สามตัวแม่ก็ว่ามันจะดูมันจะดูยากยิ่งยิ่งขึ้นไปสำหรับการคำนวณ ซึ่งตรงเนี้ยแม่ใช้วิชาผังดาวของ เอ่อวิชาโหราศาสตร์ไทยนะคะ วิชาโหราศาสตร์ไทยในการ คำนวณให้เรา คำนวณโชคคำนวณลาภให้เรากับวิชาโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ นะแต่ว่า พอคำนวณเราก็ได้มาสูตร ตัวเนี้ย ให้กับท่าน นะคะ แต่ ก็จะมีแม่แม่คิดสองสูตรนะในในส่วนนี้จะแม่ไม่สอนใครหรอก มันเป็นวิชาความรู้ของแม่นะไม่ใช้หลักสถิติของตัวเลข ตัวเลขของของหวยหวยงวดที่ออกไปแล้ว เอามาคำนวณเป็นสถิติ เข้าใจไหมวิชาคณิตศาสตร์อ่ะ เออ ก็มีบวกลบคูณหารอะไรของแม่นะจับหลัก หน่วยสิบร้อยอะไรเงี้ยก็มา มาแล้วได้มาเป็นสูตรหวย แต่ก็ใช้สองสูตรนะ สูตรแรกก็คือ เอ่อ เอาเลขสถิติที่ออกไปแล้ว นะคะ มาคำนวณ แล้วก็อย่างสูตรที่สองก็คือใช้วิชา เอ่อโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์ไทยก็จะเป็นพวก อ่าตามดาวที่มันหมุนเวียนไปตามจักรวาลสิบสองราศีเนี่ยแหละ นะคะ มันก็จะหมุนเวียนกันไปทุกสิบห้าวันตามองศาลิปดาของดวงดาว สิบห้าวัน หนึ่งเดือน นะคะ เขาเรียกว่าวิชาโหราศาสตร์ เนี่ย แต่ก็จากประสบการณ์ที่แม่คำนวณบ่อยๆ มันก็เกิดความเชี่ยวชาญความชำนาญในการคำนวณเลขแล้วก็ออกมาตรงแล้วก็แม่นยำเสมอค่ะ มีหลักการค่ะ มีหลักการในการในการให้ นะคะ ก็ลองดูเนาะ เผื่อใครเอาไปซื้อ เลขที่แม่บอกไปเอาถูกรางวัลที่หนึ่งล่ะ ใช่ไหม เอาแม่เขียนไปเด่น เด่นสองเด่นห้าเด่นหนึ่งเอาไปออกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ หนูรวยเป็นเศรษฐีใหม่สิบสองล้านสามสิบล้านหนูก็มาทำบุญกับแม่ นะจ๊ะ มาช่วยแม่นะคะ อาสาธุขอเอามันขอให้ทุกท่าน เอฟ ซี แม่ร่ำรวยมีโชคมีลาภถูกหวยรวยทรัพย์นะคะลูกนะขอบคุณค่ะ